รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการอุ่นใจใกล้หมอทางช่อง 9 MCOT HD พบกันเป็นประจำนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะนำเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์น่าสนใจได้ความรู้มาฝากกันครับ วันนี้รายการอุ่นใจใกล้หมอมีข้อมูลจากโรงพยาบาลรามคำแหงนะครับ เกี่ยวกับกรณีที่เจออีกแล้วครับ ผู้ป่วยซึ่ง เจอปัญหาจากโรคเส้นประสาทบนใบหน้าอักเสบ แล้วก็ทำเอาเสียวใบหน้า เสียวฟัน แตะก็เจ็บ ลมพัดก็ยังรู้สึกเจ็บอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็สูญเสียฟันไปด้วยความเข้าใจผิด4ซี่ ลองไปติดตามฟังจากบุตรสาวของผู้ป่วยกันนะครับ คุณรัตนากรกำลังจะให้ข้อมูลแล้วครับ
คุณแม่มีอาการเกี่ยวกับโรคเส้นประสาทบนใบหน้าอักเสบใช่ไหมคะ เกี่ยวกับคู่ที่ 5 เป็นมาประมาณ 5 ปี แต่ว่ามาช่วง 3 เดือนหลังเนี่ยมีอาการเริ่มหนักขึ้นจาก ริมฝีปากล่างนะคะ เป็นเส้นยาวไปถึง บริเวณหูล่างนะคะ เจ็บมาก ตอนแรกจะรู้สึกเหมือนว่าเสียวฟัน เจ็บฟันเกิดจาก ตอนแรกก็คือว่าคิดว่าอาจจะฟันผุหรือว่ามี อาการเกี่ยวกับฟันนะ แต่ว่าไม่ใช่ก็คืออยากจะให้ ผู้ป่วยหรือว่าคนที่คิดว่าอาจจะเป็น โรคปลายประสาทคู่ที่ 5 อักเสบเนี่ย ก็คือว่าจะมีการสัมผัสที่หน้าเนี่ย หรือว่าลมพัดหรือว่าเอามือลูบที่แก้มเนี่ยก็คือเจ็บแล้วไม่ต้องรอถึงเคี้ยวข้าวหรือว่าอ้าปากหรือว่ามี รอให้จนถึงว่าต้องไปถอนฟันนะคะ เพราะคุณแม่ก็ถอนฟันไป4ซี่แล้ว แต่ว่าอาการไม่ดีขึ้น เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเนื่องจาก เป็นโรคปลายประสาทคู่ที่ 5 อักเสบ แล้วก็มีโรคหอบหืด เป็นโรคประจำตัว ซึ่งต้องพ่นยาขยายหลอดลมทุกวันนะคะ คุณหมอเมธีที่โรงพยาบาลรามคำแหง ค่ะ แล้วก็ท่านก็บอกว่าสามารถผ่าได้โดยที่ไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็ ไม่เป็นอันตรายอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจผ่าตัดที่นี่ หลังผ่าตัดเนี่ยรู้สึกว่า ประทับใจกับการบริการแล้วก็คณะทีมแพทย์ของทางโรงพยาบาลรามคำแหงมากค่ะ เพราะว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยก็ได้ทำการ ค้นหาข้อมูลเนาะสำหรับคนที่เป็นโรคปลายประสาทคู่ที่ 5 อักเสบ แล้วก็มีโรคหอบหืด ประกอบอยู่ด้วยเนี่ยผลข้างเคียงจากการผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายก็คือ 1 เสียชีวิต 2 อาจจะมีอาการอัมพาตตลอดชีวิต 3 นอนเป็น ผู้ป่วยอัมพาตอัมพฤกษ์ตลอดชีวิต ซึ่งอาการเหล่านี้ก็ไม่มีเกิดขึ้นเลย แล้วก็หลังจากผ่าตัดเนี่ยก็อาการหายเป็นปกติเลยค่ะ มีอาการหน่วงๆที่แผลผ่าตัด ซึ่งก็เป็นอาการ หลังจากผ่าตัด ปกติอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วภายใน 2 วัน ค่ะ แล้ว วันที่ถ่ายทำรายการเนี่ยก็คือ 1 อาทิตย์หลังจากผ่าตัด ก็คือคุณแม่ก็ปกติทุกอย่างค่ะ
หลังผ่าตัดเนี่ยเรารู้สึกดีขึ้นเลยหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ ที่ว่าเจ็บปลายประสาทอักเสบนี่หายเป็นปลิดทิ้งเลย ไม่มีอาการให้เห็นเลยหมอให้แปลว่าใช้ชีวิตปกติธรรมดาเลยไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น
คุณรัตนากรนี่ก็มีปัญหาโรคหอบหืดเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วยก็เลยทำให้เข้าใจไขว้เขวไม่คิดว่าจะไปเจอในเรื่องของชื่อประหลาดอย่างนี้นะครับโรคเส้นประสาทบนใบหน้าอักเสบซึ่งจริงๆแล้วมีรายละเอียดมากกว่านี้อีกแต่ว่าพักสักครู่หนึ่งคุณหมอเมธีวงศ์ศิริสุวรรณซึ่งเป็นแพทย์ผู้นำชำนาญการทางด้านศัลยกรรมสมองนะครับจากโรงพยาบาลรามคำแหงจะมาให้ข้อมูลในเบรกต่อไปครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอกันนะครับในช่วงนี้คุณหมอเมธีวงศ์ศิริสุวรรณหรือรองศาสตราจารย์นายแพทย์เมธีวงศ์ศิริสุวรรณซึ่งเป็น แพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านศัลยกรรมสมองโรงพยาบาลรามคำแหงก็จะมาอธิบายว่าจริงๆแล้วจะแน่ใจได้ยังไงว่า ผู้ป่วยเนี่ยป่วยด้วยโรคที่ว่านี้ เพราะว่ามันยังมี อาการที่อาจจะเกิดได้จากสาเหตุอื่นๆอีกด้วยติดตามจากคุณหมอเมธีกันครับ
การวินิจฉัยโรคของคุณรติรัตน์เนี่ย ก็ทำได้โดยการซักประวัติเป็นหลักเลยคือซักประวัติ ซึ่งถ้าอาการตรงกับ เกณฑ์ที่เราทราบอยู่ก็แสดงว่าคนไข้จะเป็นโรคนี้คือโรคปวดประสาทใบหน้า หลังจากที่เรามั่นใจว่าคนไข้เป็นโรคนี้เนี่ย เราก็จะส่งคนไข้คือคุณรติรัตน์เนี่ยไปเอ็กซเรย์สมองเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุ ที่จะทำให้เกิดโรคนี้หรืออาการนี้ได้ครับการรักษาโรคนี้เรามีอยู่2แนวทางแนวทางในอดีตที่ผ่านมา ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะได้รับการทานยาเพื่อลดอาการปวดแต่ไม่ได้รักษาโรค นะคือ ประมาณว่าเป็นยาแก้อักเสบยานอนหลับยาคลายเครียดยาแก้ปวดประสาทใบหน้า ซึ่งยาพวกนี้จริงๆแล้วไม่ได้รักษาโรค เพียงแต่ไปกดอาการให้มันลดลงแต่ผลเสียก็คือคนไข้จะง่วงนอน แล้วก็ต้องทานยาตลอดชีวิต และคนไข้ส่วนใหญ่เลย 8-90% ทานยาสักพักหนึ่งแล้วจะเริ่มดื้อต่อยาก็คือกินแล้วไม่ได้ผล ก็จะเพิ่มขนาดยาไปเรื่อยๆ จนสุดถึงจุดหนึ่งเนี่ยผู้ป่วยจะทนยาไม่ได้ ก็ต้องเข้าสู่การรักษาอันที่2คือการผ่าตัดเพื่อแก้สาเหตุ ถ้าเป็นการผ่าตัดถ้าเกี่ยวกับเป็นสาเหตุจากเนื้องอกเราก็ผ่าตัดเอาเนื้องอกออก ถ้าเป็นจากเส้นเลือดเราก็ไปแยกเส้นเลือดออกจากเส้นประสาทที่มันแตะโดนกัน ซึ่งการผ่าตัดเป็นวิธีเดียวที่จะ มีโอกาสคนไข้ทำให้คนไข้เนี่ยได้รับโอกาสที่จะหายขาดจากโรคได้คุณรติรัตน์เนี่ย ผ่านการลองกินยามาหมดแล้วซึ่งคนไข้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เพราะไม่อยากจะโดนผ่าตัดอยู่แล้วกินยามาหลายปี จนตอนที่มาคุยกันเนี่ยก็คือจริงๆคุณรติรัตน์ก็ทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วล่ะว่า วิธีรักษาโรคนี้จริงๆแล้วไม่ใช่การกินยา แต่เป็นการผ่าตัด ซึ่งผลเอ็กซเรย์เราพบว่าเป็นจากเส้นเลือดเนี่ยไปโดนแตะโดนเส้นประสาท นะฮะเราก็ผ่าตัดเพื่อแยกเส้นเลือดออกจากเส้นประสาทออกจากกันครับการผ่าตัดเนี่ยเราจะลงแผลเล็กๆที่หลังหู นะเราไม่ได้โกนหัวหมดนะฮะคือแค่กันผมนิดเดียวเพื่อให้แผลสะอาด นะบริเวณหลังหูประมาณสัก2นิ้วประมาณ2นิ้ว นะการผ่าตัดใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงนิดๆชั่วโมงเศษๆนะฮะ การผ่าตัดก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อข้างต้นว่าเราไปหาเส้นเลือดที่มันไปแตะโดนเส้นประสาท ซึ่งเส้นเลือดนี้อาจจะเห็นจากเอ็กซเรย์หรือไม่เห็นก็ได้ นะหลังจากเราเห็นจากการผ่าตัดเราก็จะแยกเส้นเลือดที่ไปเบียดโดนเส้นประสาทออกจากกันแล้วเอาวัสดุทางการแพทย์ไปกั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้เส้นเลือดเนี่ยกลับมาแตะโดนกับเส้นประสาทเพราะฉะนั้นหลังผ่าตัดเนี่ยเท่ากับเราเอาสาเหตุออกจาก ต้นเหตุเอาต้นเหตุออกจากทั้งหมดของคนไข้แล้วเนี่ย นั้นคนไข้ตื่นมาเนี่ยภายใน24ชั่วโมงคนไข้ก็จะอาการหายปวดจะหายไปทันทีส่วนใหญ่คนไข้จะเหมือนกับคุณรติรัตน์คือ จากปวดสุดๆก็กลายเป็นไม่ปวดเลยก็คือหายปวดทันทีหลังผ่าตัดครับ
กรณีที่เกิดปัญหาโรคเส้นประสาทบนใบหน้าอักเสบหรือเส้นประสาทคู่ที่5นี่นะครับเคยนำเสนอหลายคนหลายตอนที่โดน เจอเรื่องจริงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นำมาเสนอมาฝากกันในอุ่นใจใกล้หมอเพื่อให้ได้ทราบได้เรียนรู้กันเอาไว้นะครับ เวลาของเราก็หมดแล้วติดตามอุ่นใจใกล้หมอได้ใหม่ในวันต่อไปสวัสดีครับ